ป.พ.พ.มาตรา 193/14 อายุความสะดุดหยุดลง ย่อตัวบท อายุความสะดุดหยุดลง ในกรณีดังต่อไปนี้ อนุ 1 ลูกหนี้รับสภาพหนี้ต่อเจ้าหนี้โดยทำเป็นหนังสือ ชำระหนี้บางส่วน ชำระดอกเบี้ย ให้ประกัน อนุ 2 เจ้าหนี้ได้ฟ้องคดีเพื่อตั้งหลักฐานสิทธิเรียกร้อง หรือเพื่อให้ชำระหนี้ อนุ 3 เจ้าหนี้ได้ยื่นคำขอรับชำระหนี้ในคดีล้มละลาย อนุ 4 เจ้าหนี้ได้มอบข้อพิพาทให้อนุญาโตตุลาการพิจารณา อนุ 5 เจ้าหนี้ได้กระทำการอื่นใดอันมีผลเป็นอย่างเดียวกันกับการฟ้องคดี ฎีกาสำคัญ การรับสภาพหนี้ด้วยการชำระหนี้ให้บางส่วนที่จะทำให้อายุความสะดุดหยุดลง ต้องกระทำก่อนที่หนี้จะขาดอายุความจำเลยชำระหนี้ภายหลังขาดอายุความแล้วจึงไม่เป็นการรับสภาพหนี้อันจะทำให้อายุความสะดุดหยุดลงตามป.พ.พ.มาตรา 193/14 อนุ 1 แต่มีผลเพียงแต่ทำให้ลูกหนี้เรียกร้องเงินที่ชำระไปคืนไม่ได้ตามป.พ.พ.มาตรา 193/28 วรรค 1 เท่านั้น สิทธิเรียกร้องตามความหมายของป.พ.พ.มาตรา 193/35 ต้องเป็นกรณีลูกหนี้เป็นหนี้เจ้าหนี้อยู่ก่อนแล้ว ต่อมาหนี้ขาดอายุความ ภายหลังจากนั้นลูกหนี้จึงได้รับสภาพความรับผิดโดยมีหลักฐานเป็นหนังสือเมื่อหนี้ตามฟ้องเป็นหนี้ซึ่งมีอายุความ 10 ปี โดยขณะที่จำเลยที่ 1 ยอมรับสภาพหนี้ต่อโจทก์เป็นหนังสือนั้นยังไม่ขาดอายุความ จึงไม่เข้าลักษณะตามป.พ.พ.มาตรา 193/35 ซึ่งมีอายุความ 2 ปี แต่ต้องใช้อายุความ 10 ปีนับแต่มีการรับสภาพหนี้ตามป.พ.พ.มาตรา 193/14 และมาตรา 193/15 การกระทำของลูกหนี้ซึ่งเป็นเหตุให้อายุความสะดุดหยุดลงตามมาตรา 193/14 ต้องกระทำภายในกำหนดอายุความ และต้องเป็นกรณีที่ลูกหนี้กระทำต่อเจ้าหนี้โดยตรง การชำระหนี้ภายหลังจากสิทธิเรียกร้องขาดอายุความแล้ว เพียงแต่ทำให้ลูกหนี้เรียกเงินคืนไม่ได้ ตามมาตรา 193/28 วรรค 1 เท่านั้น ไม่เป็นการรับสภาพหนี้อันจะทำให้อายุความสะดุดหยุดลงตามมาตรา 193/14 อนุ 1 การชำระหนี้ภายหลังจากหนี้ขาดอายุความแล้วไม่เป็นการรับสภาพหนี้อันจะทำให้อายุความสะดุดหยุดลงตามมาตรา 193/14 อนุ 1 ทั้งมิใช่กรณีจำเลยสละเสียซึ่งประโยชน์แห่งอายุความตามมาตรา 193/24 การรับสภาพหนี้ไม่ใช่เป็นการก่อสิทธิเรียกร้องขึ้นมาใหม่ หากไม่มีมูลหนี้เดิมต่อกันแล้วย่อมมีการรับสภาพหนี้ไม่ได้ การรับสภาพหนี้โดยการชำระหนี้บางส่วนที่จะทำให้อายุความสะดุดหยุดลงนั้น ลูกหนี้ต้องเป็นผู้กระทำหรือยินยอมให้กระทำ ดังนั้นการที่เจ้าหนี้หักทอนบัญชีเงินฝากของลูกหนี้ชำระหนี้บัตรเครดิตอันเป็นการใช้สิทธิ์หักลบกลบหนี้โดยมิได้มีข้อตกลงกันไว้ขณะทำสัญญา แม้ลูกหนี้ไม่ได้โต้แย้งคัดค้าน ก็จะถือว่าลูกหนี้ยินยอมในการกระทำของเจ้าหนี้ดังกล่าวด้วยหาได้ไม่ จึงไม่ถือว่าลูกหนี้ชำระหนี้บางส่วน อันเป็นการรับสภาพหนี้ อันจะมีผลให้อายุความสะดุดหยุดลง